ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
คือเป็นรูปปลากระเบนนะ
ปลากระเบน
สวยดีนะ
เออถามหน่อยก่อนจะไปแบบถ่ายรูปเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ย
อะไรคะ
อ่า
คือได้เล่นละครด้วยกันไหม
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ได้ได้
น้องเขาเล่นละครอ่าพวกจากจากวงวงอ่ะ
ใช่
ค่ะ
เล่นเป็น
อ๋อ
อ่า
ยักษ์นี่พี่เห็นแต่งคิ้วอย่างเงี้ย
เล่นเป็นยักษ์
ใช่เล่นเป็นยักษ์
ใช่
อ๋อที่เขียนต้องเขียนงี้ดิ
ใช่
เฮ้ยแก้วน้ำมันเป็นยักษ์ที่น่ารักมากนะเขาเขียนคิ้วออกมาโอ้น่ารักมากอ่ะ
ที่พี่เห็นน่ะ เออแล้ว
ดูสิเห็นไหมเขียนคิ้วเป็นยักษ์ยังดูน่ารักมากเลย
เออแล้วแล้วต้องไงต้องงี้ป่ะต้องเวลา แล้วตัวจะสูงขึ้น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่มี
มีป่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
เป็นเป็นยักษ์ใจดี
อ๋อเขี้ยวเขี้ยวอย่างเงี้ยต้อง
ยักษ์แบว
เฮ้ย
ไหมเขี้ยว
ไม่ได้ใส่เกี้ยวไหม
มีไหมมีเขี้ยวไหม
เขี้ยว
ไม่ใส่มีเขี้ยวแต่แบบไม่ได้ใส่
อยากใส่นะอยากใส่เขี้ยวแต่ไม่ได้ใส่
อยากใส่เขี้ยวแบบไม่ได้ใส่
อ๋อเหรอ
เห็นได้ข่าวว่าหนูชอบเล่นจากจากวงวง
ใช่ค่ะชอบชอบแบบความเป็นไทยนะคะชุดไทยอะไรแบบเนี้ยชอบใส่มาก
อ๋อ
ชอบใส่ชุดไทย
คือเขา
ใช่
จากที่ดูนะน้องเขาชอบชุดไทยเขาชอบดูพวก
ละครพีเรียด
อ่าละครที่มันเกี่ยวกับพีเรียดอ่ะ
อือหือ
ค่ะ
คือเขาชอบมากเขาชอบชุดเราก็
ค่ะ
อ๋อ
ถามว่าเอ๊ะทำไมชอบอ่ะเออชอบชุด
อ่ะแล้วหนูหนูมาเล่นละครจากจากวงได้ยังไงเข้าวงการมายังไงคะนาย
ก็นายประกวดนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
อ๋
สายนางงาม
ค่ะ
อสายประกวด
มีหน้ายิ้มเก่ง
ค่ะ
เออ
ไงเห็นไหม
โถยิ้มแบบนี้เองเลยโดนกรรมการคือเคลลี่นะครับ
ปีนั้นผมไม่ได้เป็นกรรมการ
อ๋อแล้ว
คุณ
ปีนั้นผม
ไม่ได้เป็น
อย่ามั่ว
ไม่ได้เป็น
วะอ๋อเป็นไม่ได้เป็นเหรอ
ค่ะ คุณเหมาเรื่อง
ไม่เป็น
อ๋อโถนึกว่าเป็นอ๋อแต่เป็นตลอดนี่ก็เป็น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผมให้นะ
ตลอด เออแน่แน
เย้
ถ้าเป็นได้ที่หนึ่งไป
่ ไอ้
อ
แล้ว
เหี้ยโถไอ้ขี้โม้
ื ม
พูดโถเอ้ยโอเคก็คือ
เออ หวานหวาน
มันเหมือนว่าประประกวดด้วยแหละแล้วก็ได้
อืม
เริ่มเข้ามาในวง
ใช่
ค่ะ
การบ้านเรา
แต่เพิ่งเพิ่งเข้าเองนะน้องนายเล่นกี่เรื่องแล้วนะคะ
อ๋อ
สองเรื่องค่ะ
เรื่องแรกอะไร
มนต์นาคราช
มนต์นาคราช
เป็นจากจากวงวงเหมือนกัน
อ่าอันนั้นเป็นอะไรเป็นยักษ์เป็นคน
ค่ะ ไม่เป็นเป็นพระธิดาเหมือนกัน
เป็นพระธิดา
แต่แบบอันนี้เป็นธิดาอันนี้
อ๋อ
ถวายบังกะโล
เป็นคน
จะ อย่างเงี้ยเหรอ
มีบทไหนอีกไหมที่แบบหนูอยากลอง
เออ
ผมก็อยากลองบูบูก็อยากนะ
บู๊ด้วยเหรอ
คือหมายถึงว่าจากจากวงวงเนี่ยคือเล่นอยู่แล้วอยากอยากมาเล่นละครปกติไหมหมายถึงว่า
ใช่ เล่นอยู่แล้ว
เออ
ใจก็อยากมาเล่น
อยากก็อยากเล่นค่ะ
อยากเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูบ้างอย่างงี้ใช่ไหม
อยากเปลี่ยนบ้าง เนี่ยให้พี่เอาสอนเล่นบูบ้าง
เออ ไอ้เอ้ย
เอา
เฮ้ย
ไม่เคยเหรอไม่เคยสอนเหรอ
ไม่ดิเขาเป็นห่วงผมจะตายเวลาผมบู๊อ่ะ
ค่ะ
เหรอ
เวลาผมบู๊บางทีเราก็แบบเฮ้ยวันนี้เราก็จะโชว์แบบถ่ายรูปโชว์ว่าเราโดนแผลนู้นแผลนี้บางทีเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า
อ๋อ
มีวันหนึ่งรู้ป่ะ
ทำไม
ส่งไปให้เขาคุยกับเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกเอ๊ะทำไมเหมือนร้องไห้น้ำตาไหล
บอกว่าเห็นแฟนเจ็บ
คือ เป็นห่วงกลัวเราจะผมว่าโอ้โหผม
ห่วง
ตายแล้ว
หัวกระแท
โถพระธิดา
ก
พระธิดา
โอ้ ทรงเป็นห่วงหรือเพคะ
ต้องเป็นห่วงเหรือเพคะ
นะคะ
เออ
พี่ตกใจมากเลยนะ เขาก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเราก็แบบไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกเลยคือตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ชินไงคือเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยจะโชว์ส่งไปเพื่อจะโชว์ให้เขาแบบสงสารเราแต่
อ่า
อ่า
เราก็บอกเขาก็ถามไงเอ้ยวันนี้เป็นไงบ้างบอกโหวันนี้ผมนี่โดนอย่างนี้ผมบู๊หนักมาก
อ่าฮะ
เออแต่เขาแบบน้ำตาไหลเลยอะเราก็ตกใจ
จริงเหรอ
อืม
นะ
เออนี่สงสัยอยากเล่นบูเพราะแบบอยากไปดูแลเคียงข้างเปล่าเผื่อมีละครบูด้วยกันอย่างนี้เปล่า
เออ เออเพราะถ้าเกิดมีละครบู๊ด้วยกันรับไหม
เอาไป
ค่ะ
จะเกรงไหมอ่ะจะเกรงไหม
เออจะเก่งไหมอ่ะ
น้องเขาไม่เก่งกับพี่อะเก่งไหมป่ะ
ไม่เราเล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นไม่เป็น
สอนหน่อย
เออพี่
สอนอะไร
สอนหน่อย
อ่ะ
สอน
ไม่
สอนหน่อย
สอน
เอาเดี๋ยวน้องเขาเจ็บเดี๋ยวเขาช้ำ
จะได้เล่นเป็นไงพี่แคร์
เนี่ยอยากแบบต่อยอยากเตะอะไรแบบเนี้ย
ลองดูสิ
เออเปลี่ยนแนวพี่
สอนน้องเขา
ไม่จะได้เล่นเป็น
อันนี้อันนี้
อ่ะแล้วเขาจะบู๊กับใคร
นางเอก
อันนี้เหมือนผมเป็นเคลลี่อย่างเงี้ยคุณก็เออแล้วคุณก็สอนเข้าคิวบูไง
คุณจะเป็นผม
ตรงไหนเหมือนบ้างคะ
แต่
อยากให้อยากอยากดูไหม เชียร์อยากดูไหมพี่มีส่วนเหมือนเคลลี่
ตรงไหนขาวเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เออขาว
ขาวขาวเหมือนกันอ๋ออ๋อนึกว่าตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ขาวไหม
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
พอแล้ว
ไหนลองลอง
รู้รู้จักกันมากี่ปีแล้ว
โหสิบกว่าปี
ให้เกียรติกันบ้าง
ครับผม
โอเค
เอา ใครเป็นพี่อ่ะ
พี่เคลลี่
นี่ครับลิงดูจากหน้าก็รู้ครับ
พี่ลิงเป็นพี่
ใช่ชัวร์เขา
ใคร
อ่ะถามนายนาย
เป็นน้าเขาเป็นน้าด้วย
ใครเป็นพี่
ก็ตอนแรกแบบเดินเข้ามาก็แบบนึกว่าพี่ลิงเป็นพี่พี่เคลลี่ก็แต่พี่เคลลี่เรียกแบบ
แต่แต่ลิงเขาชิงก่อนใช่ไหมพี่เคลลี่ใช่ไหมลิงอ่ะคุณชอบทำแบบให้คนเข้าใจผิดแบบนี้
เข้าข้างกันเป็นปีเป็นคุยโถอีพระธิดา
อีเลยเหรอให้เกียรติพระธิดาด้วยค่ะ
โถ
ไหนไหนลองไหมลองไหมพี่
ยักษ์พี่ได้ยักษ์
ยังไงยังไงสมมติสมมติ
พี่จะเป็นพี่เคลลี่ใช่ไหม
อาจจะเป็นแต่ต้องบอกนะเวลาผมเล่นละครอ่ะ
เออ
ผมส่วนมากจะโดนเขาทำนะ
ไม่เป็นไรที่เราคิวบูลองดูลองสมมติว่าถีบ
ไหวนะ
อ๋อพระเอกต้องอ่อนแอก่อนนิด
สมมติว่าถีบ
อ่า
นึงต้องรับ
เออ
ถีบ
เป็น
สมมติว่าผมจะเข้าไปใช่ไหม
เขาจะเขามันต้องมีหลักการนิดนึงนะถีบ
ต้องมี
เออ
เข้าไป
มุมกล้องป่ะ
อืม
คือเราเราเราต้องเหมือนเราถีบเพื่อดันเขาออกไปก็ได้คืออันนี้อาจจะแบบ
ต้องมีมุมกล้อง
พระเอกอะเรายังไม่อยากทำเขาเจ็บมากเราก็จะแค่แบบดันเขาออกไป
โอ้โห
เอาว่าผมถามแล้วว่าคุณพร้อมไหม
ไม่เจ็บมาก ฮะ
คุณก็ต้องเกรงท้องไว้
ซ้อมไง
มันผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงถอดรองเท้า
สิ
ทำไมอะคะ
อ้าว
มันจิกเข้าไปในนี้เลยครับ
เนี่ย
อ๋อ
ผม
งั้นเอาแบบใส่รองเท้าไหมเนี่ยพี่ลิงได้เลยนะเป็นหนูเหรออุ้ย
อ้าวคุณนายลองบ้าง
นายลอง
นายใส่ส้นสูง
อ่ะ
ไม่ใส่ส้นสูงเอาลอง
ลองแตะดูลองแตะแตะ
เอาแตะแตะแตะเฉย
แต่แต่ แต่ละยัน
โอ้โห
นายแตะต่ำมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นายแตะต่ำมาก
นายดันต่ำนายดันต่ำมาก อีกนิดเดียวครับผม
เชียร์ขายามามาเชียร์มา
เชียร์อยากลองมากเลยอ่ะเชียร์ขอเอามุมตรงๆเลยได้ป่ะ
ฮะ
อ่าอ่าเชียร์
อย่างเงี้ย
เราลองดูลองดูจี
อันนี้เตะเสยเตะเสยเลย
ฮะ อ๋อเตะเสยขึ้นอย่างเงี้ยเห
อ่า
แต่เสย
รอ
อ่ามา
ขึ้นอย่างนี้
อ๋อโทษนะโทษนะ
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเสร็จแล้วเราเตะผ่านทางนี้เตะผ่านทางนี้โอเค
เตะเสยนะเตะเสยนะโอเคโอเคโอเคอันหนึ่งสองสาม
ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน
แล้วนี่
อันนี้มันเหมือนจะเตะเข้ามาตรงนี้เลยอย่า
เฮ้ยแกแสดงไงเออ
เออ มันเป็นมุมกล้องมีไหมอะมุมกล้องมันช่วยได้
เชียร์เขาเขาเล่นจริงนะเขา มีมีมุมกล้องแบบเวลาเราตบเวลาเราต่อยเวลาอ่า
จริงอ่ะ ผมมันจะเข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามาสมมติคุณเป็นกิริผมเป็นคนร้าย
เออ
อ่าฮะ
ผมจะเข้าไปหาแฟนคุณ
อ่าเข้ามาหานางเอกเข้ามาหานางเอก
เฮ้ย น้องนาย
เออน้องนาย
คืนนี้น้องจะต้องตกเป็นของพี่
เฮ้ยมากเกินไปแล้วนะ
อุ๊ย
คุณรับไม่
ทำไมเล่นไม่เหมือนเลยอ่ะ
ถูกอ่ะคุณรับไม่ถูกอ่ะ
เออเอาเอาให้มันแบบ ดูสมจริงสมจริงหน่อยได้ไหมคุณดูไม่นั่นเพราะว่ามันไม่ได้ทำแบบจริงจังไง
คุณ
เฮ้ยน้อง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
อะไรก็คุณบอกให้เล่นจริงไง
ดังปัก
acting ผมดีไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยใครใส่เอฟเฟกต์เสียงอะเมื่อกี้
เดี๋ยว
ฮะผิดเหรอ
เมื่อกี้พอไปจับแขนปุ๊บแรงมาจากไหน พอแล้วล่ะมือหนักเหลือเกิน
เอาไหมเออให้น้องลองให้น้องลอง
น้อยน้อยอย่าเล่นไหม เฮ้ยมันมุมกล้องลองสอนหน่อยดีแบบหันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเดี๋ยวจริง
อ่ามันมันเราจะใช้เทคนิคมุมกล้องนะสมมติหนู
เออ
อืม
จะตบอะพี่ลิงอะเพราะว่าพี่ลิงวันนี้เขาอาจจะทำตัวไม่น่ารักอะ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องทำมือแบบมือแข็งไว้เลยดิ
มันเออ
พร้อมมากเลยอะ
เออ
เออ
มันยังไง
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเล่นเหมือนมากเลยอะ
ยังอย่าเพิ่งสิ
เฮ้ยเล่นเหมือนมากเลยอะเฮ้ยพี่ลิงเล่นดีมากอะเดี๋ยว
ลิง ขอโทษแบบเป็นไรเปล่าวะ คุณนี่เก่งมากเลยคุณนี่ดีมากเลยคุณเก่งมาก
ดีอะ เฮ้ยเล่นเหมือนมากโอ้ดูดิ acting แก้มให้มันแดงได้ด้วยอะเก่งแบบนี้ไง
เดี๋ยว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  ถามกันตรงนี้เลยว่า น้องอยากเรียนทำไมเป็นกูโดนตลอด
พี่เป็นคนเสนอให้น้อง
เอาก็คุณ
ทำไม
คุณ
เรียนไง
เป็นผมตลอดเลย
เสนอ
พี่เป็นคนเสนอ
ผมเป็นคนสอนไม่ได้อะ
พี่เป็นเคลลี่นี่เป็น
นะอย่าตบพี่มานานนะใช่ไหมดูหน้าเดี๋ยวเอออ่ะ
โค้ชนี่ เออ เออลี่
โอ้ยดูมันง้างไกลเลยอะเอาให้แฟนเขา
แล้วคุณจะหนีไปไหนคุณต้องรับแอคสิเดี๋ยวจริงๆนะเวลาผมเล่นน่ะผมจะบอกผู้หญิงนะตบพี่จริงๆเลย
ได้ เออ
ทีเดียวมันจะได้ผ่าน
เนี่ยแบบ
ตบหลายทีมันอาจจะเจ็บใช่
เนี้ย
การแสดงไม่ต้องตบจริง
ไม่ตบจริง
ไม่เป็นไร
ตบจริงมันเจ็บ
มันไม่เจ็บ
เฮ้ย
ไอ้งี้ดีกว่าคุณลองเล่นกันดิคุณลองเล่นกันสองคน
เออ
เป็นแบบฉากแบบว่าโมโห
ฉากอะไรฉากอะไร
โมโหโมโห
นายอย่าใส่ชุดเซ็กซี่เลยนะแบบ
อยากใส่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เออ
พี่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นนายใส่ชุดเซ็กซี่โดยเฉพาะพี่ลิงอ่ะ
อืม
เขาพวก
แล้วอยากใส่อ่ะทำไมอ่ะ
งั้น
ก็บอกไม่ให้ใส่ไง
ก็อยากใส่อ่ะก็อยากใส่ไง
ก็ไม่ให้ใส่ไง จะทำไงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เลือดเหรอ
เลือดไม่ออกหรอกแต่เลือดมันออกข้างใน
เฮ้ยเมื่อกี้อารมณ์จริงจริงๆนะ
เฮ้ย
ดูไปดูมาไม่ใช่ acting แล้วนะ
เออผมว่าเขา
ครับครับ
อิน inner มาจริงนะ
คือคุณไม่อยากให้เขาใส่ชุด
ผมไม่เคยห้าม
เซ็กซี่
แต่เห็นแต่พี่ขอใช่เปล่าขอไหม
เซ็กซี่ไม่ต้องถ่ายเอาว่างั้นไม่ต้องใส่เอาว่างั้น
เออ ถ้ามีมีติดต่อถ่ายแบบที่ต้องเซ็กซี่หน่อยพี่โอเคไหมล่ะ
ได้
อะไรคือถึงเกินเซ็กซี่
จริงเหรอ
ไม่ไอ้เซ็กซี่ของน้องอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะถ่ายเขาก็จะไปถ่ายแบบของเขาอ่ะจ
อ่า
ริงมันก็เป็นพูดถึงนะก็เป็นการละเทศะการใส่ชุดว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำที่ทะเล
ค่ะ อืม
แต่มันมีช่วงตอนที่เราคบกันแรกๆมันก็จะมีคนที่ชอบมาคอมเมนต์ว่า
อืม
อ๋อดูสิไม่มีมารยาทไปถ่ายชุดเซ็กซี่เราก็แบบเฮ้ย ทำไมต้องมาว่าน้องอ่ะเราก็เป็นห่วงเขา
อ๋อก็เป็นห่วงตรงนั้นไป
อ่าเราก็บอกเออช่วงนี้อย่าเพิ่งไปโพสต์แบบไอ้รูปที่ไปถ่ายแบบเซ็กซี่
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะบางทีมันก็จะมีพวกที่แบบ พูดตรงๆอ่ะพวกที่ชอบมาคอมเมนต์ชอบมาว่ามาพานใส่เขาเราก็เป็นห่วง
อ่าฮะ
อืม
อืมก็ห่วงถ้าหึงไหมขี้หึงไหม
เขา ไม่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 หึงไม่หึงเขาไม่ไม่ไม่ทำอะไรให้หึงเลย
ไม่ถึงเลย
จริงเปล่าถามนายดีกว่า
จริงค่ะ
ไม่ไม่ขี้หึงเลยเหรอ
ไม่ ก็ไม่คิดถึงเพราะว่าเราแบบว่าทำอะไรต่อกันก็แบบสบายใจ
อ๋อก็คือบอกกันตลอดแล้วเนาะ
ต่างคนต่างสบายใจบอกกันตลอด
ก็บอกแล้วไลน์หาผมยี่สิบสี่ชั่วโมงอะตลอดเวลา
อื ม
นี่นี่นี่ทำหน้าเหมือนรำคาญหรืออะไร
อะไรพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์ได้ข่าวมาว่าน้องถึงขนาดต้องมีขอเวลาเลยไม่ใช่เหรอเวลาที่น้องทำการบ้านปอโทอย่างเงี้ยต้องขอพี่เลยไม่ใช่เหรอ
เอ่อช่วยหยุดได้ไหมคุณเคลลี่คุณจะไลน์หาหนูทำไมนักหนาคะ
อ๋อ
โอ้โห
ทำการบ้านก็ติดติดติดพอ
ขาดความอบอุ่นนะคะถ้าขาดความอบอุ่นไปอยู่หน้าเตา
ทำกันบ้านกันติดๆแต่ถ้าไม่ติดๆมาหายไปไหนไม่ไม่ทักมาเลยไม่หรอกมันก็เป็นความน่ารักคือก็เวลาเขาทำกันบ้านเราก็
เออ ค่ะ
อ่ะทักทำอะไรอยู่ไม่เรารู้อยู่แล้วว่าทำกันบ้านอ่ะทำอะไรอยู่เป็นยังไงแต่ถ้าเราหายไปนะเอ้า
เราก็ต้องรู้สิ เออ
แหมมันก็ต้องมีช่วงเวลาคิดถึง
ไม่เห็นไลน์มาหายไปไหนมา
เออ
เอ้า
น้องนายเรียนเรียนโทนี่ตอนนี้เรียนสาขาอะไรนะคะ
เรียนบริหารการโรงแรมค่ะ
ที่
ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด
อืม
ก็ตอนนี้กำลังจะจบแล้วก็ทำภาคนิพนธ์อยู่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยโอเคนะ
ค่ะเพราะว่าเดือนหน้าก็
เออก็ดีจะได้มารับละครเยอะๆไง
จบแล้ว
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช
อืม่
เอ้างั้นเราไป
อ่ะ ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดกันหน่อยเดินมาดูดิหยุดคุยกันซะงั้นไป
นั่นน่ะสิ
ไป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 เปลี่ยน
ไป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 
เดี๋ยวนะผมบอก
ชุดเปลี่ยนชุด
หน้าผมแสบมากเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไร
จะเจ็บอะไรเรา
นี่ไงนี่ไง นี่ไงน่ากลัวตรงนี้ไปไปไป
อืมน่ากลัว
นี่ตัวไหนดี
ของบีหรือของเด็ดดี
ของบีอ่ะ
ของบี
บีมีแล้ว
นี่ก็น่ารักนะ
นะฮะ
นี่แต่ดีใส่ตัวนี้สิ
หล่อไหม
หล่อมาก
อืม
อืม
ซื้อมาถ่ายแบบเลยนะเนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่กระโถนไม่ใช่กระโถนอันนั้นอ่างอาบน้ำค่ะคุณ
เอาเหรอ เออเออ
เป็นไร
อีกนานไหมคะ
เออไม่ทราบ
เป็นไรครับ
หนึ่งอีกนานไหมสอง แดดดีอะไรนะแดดดี
เอออะไรแดดดีอ๋อแดดดี
<laughs> วันนี้แดดมัน
แดดเป็นใจ
เขาไม่ได้มาตากปลาหมึกจะมาแดดดีเลยเหรอเขาเรียกกันแดดดีแดด
ใส่ไหมเนี่ยไม่
แดดดี
ดีอะไรเงี้ยแดดดีกับอะไรนะ
เคยใส่เลยนะ ซื้อมาตั้งนานเนี่ย
นายนายแดดดีเหรอ
นายนายแดดดีกับอะไรนะ
เบบี
เบบี
อ้าว
เบบี
แฟนคุณเนี่ยเด็กลงเด็กลงเรื่อยๆต่อไปคุณต้องเด็กหกขวบแล้วนะอย่างนั้นนะ
พักผู้เยาว์เรา
เด็กลงเรื่อยๆเด็กลงเรื่อยๆไม่เสร็จยังไง
คุณอ่ะพูดผิดแล้ว แฟนผมมันไม่ได้เด็กลง
ครับ
ฮะ
ผมอะแก่ขึ้น
อ่า
เข้าใจไหม
อ่ะก็ใช่ไง
ก็มาตรฐานของผมคงเดิมไง คือผมจะคบกับใครก็ประมาณยี่สิบสาม
อ๋อ ประมาณนี้ประมาณนี้
ยี่สิบสี่นี่แหละ
อ๋อแต่คนละแก่ขึ้น
แต่ผมก็อายุมากขึ้นไง
เออเฮ้ยเออ
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ไปคบกับเด็กอายุสิบหก
ก็จริง
สิบเจ็ดซะที่ไหนอ่ะผม
เออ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 
เออ
ก็คบกับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
เออ
เออ
ใครๆก็บอกโอ้เคลลี่แบบ แบบจะคบกับคนที่แบบเด็กลงเด็กลงมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เออ
อืมแล้วถ้าแบบนายเลยยี่สิบสี่แล้วอะ
ก็ยึดเลยแล้วไง
เออก็ไม่เป็นไรไง
เออ นี่
แต่ยังไม่จบปริญญาโท
เออ
มีเสียงสองเลยนะใช่ไหมล่ะใช่ไหมคะ
เออ
ไม่หรอกนั่นมันเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะพี่เลิกคบกับลิงแล้ว
เออ อ๋อ
ก็เอา
เวลาคุณมาเที่ยวคุณเตรียมรองเท้ามาถึงขนาดนี้เออไม่ไม่ทราบว่าคุณมาอยู่กี่วันนะ
เนี่ย
เอาก็เผื่อไปเดินชายหาดไปเล่นน้ำเผื่อผม
อ๋อ
โอ้โห
ไปทานข้าวมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ถ้าสมมตินี้เดินชายหาดมันเป็นรองเท้า
ไม่ได้ไม่ได้มันโดนทรายมันสีขาว
ไม่ได้
เออโอ้โห
เดี๋ยวมันเลอะ
อันนี้
อันนี้โดนน้ำได้
เออ
โดนน้ำได้
อ่ะเป็นฟองน้ำ
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
อันนี้ก็ใส่เอาไว้สำหรับเข้ากับอีกชุดหนึ่ง
อันนี้ลุยๆได้อ่ะแล้วแต่ใส่ชุดทะเล
เอออันนี้ก็อีกแบบ
อันนี้ก็เล่นน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้สีขาวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไว้ดินเนอร์
เออ
อื
แบบห้ามไว้ใน
ม
โอ้
โรงแรมอย่าเลอะ
ตายแล้ว
อันนี้หมวกเคลลี่นะครับนี่ เป็นไง
อันนี้เปิดแดดมันแรงเห็นไหมมันจะใบใหญ่หน่อย
นี่อันนี้ชุดน้องนายใช่ไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเนี่ยชุดน้องนาย
เอียบเอียบ
เออ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวผิวมันจะ
โอ้
suntan ไม่เสมอกัน
เออโอ้พี่แคลละเอียดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่อันอัน
เป็นคนเนียบมาก
ขนาดไหนนายเมาส์ซีเมาส์เร็ว
มากแบบเนี่ยผู้ชายนี่ผู้หญิง
จริงเหรอพี่แคล
ก็แบบ เออเป็นคนแต่งตัวแบบตลอดตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยแบบสุดจริง
แสดงว่าสมมติกว่าจะออกจากบ้านปกติต้องเผื่อเวลาให้ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่พี่เปิดลาผู้ชาย
อันนี้ต้องเผื่อเวลาผู้ชาย
อะไรกระซิบอะไรทำไมยืนอยู่ตรงเนี้ยได้ยินอยู่
มันเนี้ยบตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกแล้ว
จริงเหรอ
กลับมาถึงเมืองไทยโอ้นี่มันแดดอะไร กลับมาเสียงก็พูดไม่ค่อยชัด
เคลลี่พูดยังไงนะเคลลี่
เฮ้ยนี่เขาเขาเจอผมตอนผมพูดไม่ชัดอยู่นะ
เออ เคลลี่เอ่ออะไรเนี่ยคุยอะไรคุยไม่รู้เรื่องเลยโอ้พูดยังไม่ค่อยชัดเลยตอนนั้นน่ะ
อย่า
จะชุดไหนยังไงคะพี่เตรียมมาเยอะมาก
ชุดไหนชุดไหนยังไง
ก็ไม่รู้ไงเราจะไปถ่ายเนี่ย photobook กัน
ค่ะ
ก็จะมีชุดอย่างเงี้ยชุดแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยนะเป็นแบบว่าดูสบายๆยืนยืนตรงนี้
เดินชายหาดชิลๆอ่ะ
เออ
ก่อนไหมอ่า
แหม
เอายัง
มันมี feeling หน่อยดิมี feeling
เอาเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ทำไมดูเกรงๆอ่ะพี่แค
เออ
ไม่
เออ
ลอ่
เกรง
อันนี้มามาเดี๋ยวผมทำให้ดูมาคุณออกมานี่เดี๋ยวผมทำให้ดูโหตัวเหนียวมากไม่ยอมไม่ยอมอ
ะ
<laughs>
อกเลยอ่าเราดูเราดู
เวลาเซลฟี่ถ่ายกันยังไงคะพี่เซลฟี่เวลาเซลฟี่ทำทำมือทำไม้อะไรไหมแบบ
เออ
หน้าแบบเบลเบลอะไรอย่างงี้ไหมมีว่าจิ้มแก้มกันไหมอะไรอย่างเงี้ยปกติถ่ายกันไงอะ
มีไหมไม่เขา น้องนะเขาก็หน้าแบ๊วอยู่แล้วอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้เขาลุ้นกันบ้างก็ได้พี่แคล
หยุดไม่ได้แล้วทุกๆอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบหน้าสบสายตากันและกัน ห้ามไม่ได้แล้ว หัวใจ จะไม่ยอมปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้ต้องเจ็บสักเท่าไร แม้จะต้องแลกกับสิ่งไหน ไม่สำคัญ หยุดไม่ได้แล้วทุกๆอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบหน้า สบสายตากันและกัน ห้ามไม่ได้แล้ว หัวใจ จะไม่ยอมปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้ต้องเจ็บสักเท่าไหร แม้จะต้องแลกกับสิ่งไหน ฉันยอม
สวยไหม
สวย
นี่มาทำไม
ไม่รู้
ก็ถ่ายรายการเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมยังนั่งอยู่
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อีกนานไหม
เกรงใจ
นะ
อีกนานไหม
อยากจะไล่ไป
อยากจะไล่ไปเหรอ
อืม
อืม
น้ำผลไม้จืดหมดแล้วทะเลหวานหมดแล้ว
เออ
เม
signature เขากลายเป็น six seven eight อะไรแล้ว
นี่วันหนึ่งมันหมดแล้วนะครับ
เนี่ยพระอาทิตย์โอ้โหสวยงามมาก
โอ้นี่สวยมาก
ก็ดูอยู่คุณ
ดูอะไรหันมาทางนี้
เชียร์
อะไร
ดูอะไร
เดี๋ยวพี่ไว้พาเชียร์มาวันวันหลังเลยกันนะ
อ๋อโอเคได้
แต่ลิงลิงไปคุณกลับไปเถอะ
ไม่ได้เออถ่ายรูปไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตก
กลับไปเถอะพอละ อ๋อโอเคถ่ายรูปอ่ะโอเคได้ได้ได้ถ่ายรูป
เออตกลงนี่คือทริปประกาศแต่งงานใช่ไหมทำไมทุกอย่างมันหวานมากๆแบบนะคะพี่เคลลี่น้องนายค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ครับ
เป็นไงคะ photobook อยากได้ภาพสวยงามทุกอย่างเตรียมให้โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้มัน photobook หรือพรีเวดดิ้ง
เป็นพรีเวดดิ้งเหรอนะ
อ้าว พูดเองนะ
เออพูดเองนะเราไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ได้พูดนะ อืมคือทุกคนก็มองว่ามันมีตัวเลข
อืม
เป็นอายุที่ห่าง แต่
ห่างกี่ปี
เออ
สามปีมั้ง
สามสิบสามปีเลยเหรอโอ้โหตอนแรกนึกว่ายี่สิบสาม
<laughs> กี่ปีอ่ะเดี๋ยวก่อน
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ด
ความห่างมีอันเนี้ยไอช่วงอายุมีผลไหม
มีผลไหม
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าเขาโตอ่ะคือโดยความคิดด้วยโดยการที่เขาวางตัว
คืออายุน้อยแต่ความคิดด้านด้านนี้เขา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 โต
อ่าครับเขาเขาวางตัวความคิดแล้วเขาโตแล้วก็
ครับ
ช่วยดูแลเราได้
อืม
ในในระดับหนึ่งก็อ่าเขาเป็นคนสวีท
อืม
เออผมชอบแบบนี้จริงแต่ที่บอกจริงงุ้งงิ้งเขาเป็นคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมากเลยนะ
อ่า
เออผมชอบอ่ะผมชอบคนสวีท
ไม่ถ้าเกิดมีปัญหาใครเงาะใครง้อใครเป็นคนง้อ
ใครงอ
มันก็ไม่ผัดกันง้อมั้งหรือยังไง
เฮ้ย
ไม่เห็นจะมีอะไรติดเลย
มีมีมี
ไม่เห็นจะมีอะไรติดเลยตรงเนี้ย
ไม่เห็นมีอะไรติดเลยโอ
คืออยู่ดีก็อยากจะสัมผัสขึ้นมาอย่างเงี้ย
้ เอ
<laughs>
อ
เออทางเนี้ยไม่ห่วงแต่ทางน้องนายดีกว่านี่ไง
อืม มีคนมาเตือนไหมว่าเนี่ยโหเป็นเสือผู้หญิงไม่ยอมแต่งงานสักที
เออมีแฟนเด็กอย่างเงี้ย
มีแฟนเด็กเงี้ย
เกี่ยวไหม
เขาเจ้าชู้ไหมอย่างเงี้ยมีไหม
เจ้าชู้ เจ้าชู้ประตูดิน
ก็มีเตือนบ้างแต่ว่าแบบเป็นเรื่องอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้อยู่
อืม
อ่า
แล้วพี่เขาไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหมคะ
เออ
เออกระพริบตาถี่ด้วยเออ
อาจจะนิดหน่อย
เออเขาเป็นคนที่
อืม
take care งี้เวลาเขาไปเจอใครเจอน้องเชียร์เขาก็จะดูแลเจอใครทุกคนเขาก็จะเป็นคนที่ดูแลหมดทุกคนเป็นคนดีอ่ะเอาง่ายๆ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ อืม
ไม่หรอกผมว่ามันก็ภาพเก่าจากเมื่อก่อนเราเล่นละครแนวแบบ
ผมทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อเป็น
เจ้าชู้
เจ้าชู้
ตัวร้ายบ้าง
กะล่อนไม่มันเป็นไม่ไม่ได้เป็นตัวร้ายเป็น
เป็นเจ้าชู้เลยเป็นเจ้าชู้เลย
เหรอ
แบบพระเอกเจ้าชู้กะล่อน
เจ้าชู้เลย
อ๋อ
สิ่งที่ผมเป็นห่วงไม่ได้ห่วงน้องผมก็ห่วงอะเรื่องทางบ้านเขาด้วยไง
อืม
แต่จริงๆคุณแม่เขาก็น่ารัก
คุณเคลลี่ได้ข่าวว่าคุณไปขอแม่เขาแล้วเหรอ?